Carabiner มานะคะ แต่เดี๋ยวเราใช้ฝั่งหนึ่งก่อน ตรงนี้มันจะมีคำว่าเขางูเนาะ เราจะคล้อง carabiner ตรงคำว่างูก่อนนะคะ คล้องไปเลยจ้าหนึ่งอัน เสร็จแล้วเราก็ไปผูกกับเชือก ผูกห่วงไหนก่อนก็ได้ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันอีกทีก็ได้ carabiner อีกอันหนึ่งคล้อง แล้วคราวนี้เราก็ดึงเลย แล้วเราก็มาคล้องกับอีกอันหนึ่ง เสร็จแล้ว ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลย เดี๋ยวก่อน ฉันขอจัดอันนี้หน่อย ฉันขอดึงอันนี้ขึ้นไปหน่อย
เขามีมุ้งด้วยนะคะ ซึ่งมุ้งสามารถรูดเก็บได้ด้วย เวลาที่เราจะผูกเปลนั่งเล่นเนี่ย ก็ม้วนมุ้งเก็บในถุงก่อน และเขาก็มีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ เป็นตะข่ายสามช่อง ต่อไปเราจะมายึดสมอกับเปลกันค่ะ ตัวเชือกสมอเนี่ยเขาก็จะมีที่เกี่ยวสองอัน เราก็มาเกี่ยวกับเปลได้เลย เอากึ่งกลางของเชือกมาเกี่ยวกับสมอ แล้วก็ปักลงพื้นเลยค่ะ อีกข้างก็ทำเช่นกัน แค่นี้ก็เป็นอันผูกเปลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายแล้วก็เร็วมาก ถ้าผูกจริงไม่ถึงนาทีก็เสร็จแล้วค่ะ